กูลบปูนมัน <laughs> วันนั้นผมว่าจะแกล้งมันนะ ไอ้ตูบ ไอ้ตูบ กูลบบใบไม้ใส่ไม่เอกดีไหมเนี่ย <laughs> ตลอดอ่ะ ไอ้รถคันนี้มันอย่างมาเลื่อมตลอดเลยวะ ขนาดแต่ว่าฝนตกมันยังเลื่อมอ่ะ
ขอบคุณครับปะโถ
หนุ่มน้อยเรานะครับ บนยอดดอยโน้นมีวัดนะครับ ไม่มีถนนขึ้นไปนะ แต่เมื่อก่อนคนเขาแบกเขาหามของขึ้นไปสร้างกันนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ 22 ล้อพาเพลินนะครับตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:39 นาทีนะครับ ว่า วันนี้มีงานออกไปวิ่งนะครับ ช่วงวันสองวันนี้แล้ว ไม่มีงานแล้วจอด รถก็เลยล้มหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเอา เที่ยวแรกนี่จะเป็นทรายก่อนนะ ส่วนเที่ยวสองเที่ยวสามจะเป็นหินทั้งคู่เลยนะ ดูรถรกรุงรังใช่ เดี๋ยวรอปั๊มลมก่อนนะ ถังที่หนึ่งเต็มละถังที่สอง ผมชอบมากเลยมันปั๊มลมไวนะสแกนเนียเนี่ย เดี๋ยว ปั๊มลมแป๊บนึงนะครับ เมื่อคืนที่ฝนตกนะครับเนี่ย เห็นไหม พื้นเปียกๆอยู่เลยที่จริงมันก็เป็นฤดูหนาวอยู่นั่นแหละแต่พายุมันน่าจะเข้านะเมื่อวานนี้มาแบบโอ้เป็นลมเป็นฝนมาเลย ผมนี่ปวดหัวกับมันแท้นะพายุ ไม่รู้มันจะตก ไม่อยากให้มันตกเท่าไหร่นะ วันนี้รอบมันยังไม่ลงนะครับ รถมันยังอุ่นเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธี ดึง crawler ไปเลย ดึง crawler ปล่อยให้มันไหลไปนะ นี่ วันอาทิตย์แท้ๆรถก็มีเยอะอยู่ โอ้โหดูสิ หมอกหนาเชียวดู ไปเป็นลำเลยไปฉายผม หมอกหนานะครับตอนนี้เราอยู่แยกแม่ขานนะก็ตี 5กว่าละนะฮะ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ <coughs> วิสัยทัศน์แย่มากเลยนะดูดิ หมอกลงเยอะมาก มอเตอร์ไซค์คันนี้อันตรายนะ ทำไมน้องแกไม่เร่งไป โอ้ยไม่ไหวละแซงครับ วิสัยทัศน์แบบไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ระยะการมองเห็นแค่ประมาณ 40 เมตร นะครับ โอ้ยตรงนี้ยิ่งหนาทึบเข้าไปใหญ่ แม่เจ้านะครับ ผมก็ชะลอความเร็วละ วิ่งที่65พอละ ดูดิ โอ้ <laughs> ฉลาดดีนะเดินถือไฟฉายกลับหลังนะครับ <laughs> ก็ได้มองเห็นแต่ว่า กำลังเดินอยู่ <laughs> รถคันหน้านี่รถใครวะ คุณฮะ 6:45 นาทีแล้วนะครับมันยังมืดอยู่นะเนี่ยอะไรกันวะเนี่ย <coughs> เอ๊ะคันนี้ หนุ่มน้อยหรือเปล่าวะ ไฟเบรกไม่ออกอีก เอ๊ะใช่หนุ่มน้อยเปล่าวะคันนี้ไม่แน่ใจนะ ที่แน่ๆไฟเบรกไม่ออก <laughs> 6:46 นาทีแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ ยัง มืดครึ้มอยู่นะครับ เราไปดูคุยกันหรือยังในกลุ่ม เช้าๆแบบนี้ อ้าวไฟหายไปลูกหนึ่งดวงหนึ่งเหรอ เดี๋ยว ดูหลังนะฮะ ตรงนี้ก็ได้เห็นได้แล้ว ไฟผมหายไปดวงหนึ่งว่ะ ไฟสปอตไลท์ด้านบนนะครับ ของผมยุ่งเหยิง <laughs> มันถามว่าหนาวไหมมันก็อากาศเย็นๆนะครับมันก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาว จนสุดๆเหมือนช่วงที่แล้วนะครับ แต่กำลังเย็นกำลังพอดีนะครับเช้าๆแบบนี้ ผมจอดรถให้มันพอดีเลย เราไม่ต้องได้ย้ายแล้วนะครับ ไงตูบ ไอ้ตูบ ไอ้ตูบ กูลบบอใบไม้ใส่แม่เอกดีไหมเนี่ย <laughs> ลบบอใบไม้ออกแล้วใส่แม่เอกบนตอเต่าดีไหมไอ้ตูบ <laughs> บนยอดดอยโน้นมีวัดนะครับ ไม่มีถนนขึ้นไปนะ แต่เมื่อก่อนคนเขาแบกเขาหามของขึ้นไปสร้างกันนะ จะขึ้นไปเราก็ต้องเดินขึ้นไปนะ บรรยากาศท่าทรายยามเช้าแบบนี้นะ ปกติผมจะออกจากที่นี่ก็ เช้ามืด ประมาณตี 5มันก็จะมืดไม่ค่อยเห็นวิวอะไรแบบนี้นะ หรือว่าถ้ามาตอนกลางวันก็สายๆไปเลยสว่างไปเลยแต่เนี่ยแบบ บรรยากาศตอนนี้กำลังดีนะครับเนี่ยฟ้ากำลัง สางใกล้จะสว่างแล้วโอ้ สวย สวยสุดยอด พอแล้วมั้งพี่หลัง ใส่ด้านท้ายอีกหน่อยนึง ขี้เกียจขึ้นไปยืนบน กระบะแล้วมันเย็นอ่ะเต็มละ ไปเต็มแล้วเต็มแล้ว ไปแล้วพี่หลัง เอาขยมอีกเอาเข้าไปเอา โอ้โห ไอ้ตูบวิ่งไปโน่นไอ้ตูบ ไอ้ตูบในตูบนะฮะ พวกมึงไม่ต้องไปลบบอลไปมาแล้วใส่พระเอกหรอก ไอ้ตูบหมานะครับหมา ตออู บอตูบ <laughs> อุ้ยตรงนี้ ทรายใหม่เลยนะเนี่ย ท่อไปปกทราย ปกเลยนะปกคลุมทรายที่มันเป็นทรายอันเก่าครับ ทรายอันเก่ามันจะอ่อนนะตอนนี้ทรายที่ปกคลุมเนี่ยเป็นทรายแก่แล้ว ผมหาทรายอ่อนให้ลูกค้านี่ยากเลย เย็น ที่หลังอยู่ในรถนะ แกอยู่ในรถอุ่น <laughs> 50 300นะครับ เผื่อตัวผมอีก140นะ50 440พอดีโอ้ยพอแล้วพอแล้ววังคุณ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <coughs> ได้บินตามเคย เวลานี้คือง่วงนอนครับ รถไม่ค่อยเยอะนะวันนี้วันอาทิตย์นะ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวหมอกจะลงละ สายมาอีกนิดนึงเดี๋ยวหมอกจะลงเยอะแล้วแถวๆนี้ เดี๋ยวเราจะไปกัน ลืมปิดกระจกอีกละ ชิบหายยุงเต็มในรถแล้วมั้งเนี่ย เวรกรรมเอ้าสลก ผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะไปเช็คกระจกข้างสักหน่อยทำไมเมื่อกี้ก็ลืมเช็ดตรงตาช่างนะยืนก็ง่าย โอ้ยโง่บัดซบเลยว่ะเดี๋ยว หาที่จอดก่อนจอดตรงเนี้ย ไม่มีใครเข้าออกหรอกเอา เรียบร้อย ใสสะอาด นั่นไงหนุ่มน้อยนี่นะครับของแท้ นี่แหละของจริง หนุ่มน้อยของจริงเดี๋ยวเราจะแจกทาโร่ให้เขากินนะฮะเฮ้ยมากับฝุ่นเหรอเพื่อน โย่โย่ เอามันทาโร่ยังไง ทาโร่ จะเด็กไหมทาโร่อะ ไม่กิน มาเพ่เลยโอ้ย นี่นะครับหนุ่มน้อยของเรานะฮะเปิดกระจกฝุ่นฝุ่นฝุ่น ไอเราก็ฝุ่นเว้ยมันมาพร้อมกับฝุ่นว่ะ รถมันเป็นไง เลื่อมตลอดนะขนาดเมื่อวานฝนตกนะ มันยังเลื่อมตลอดอ่ะ ไอ้รถคันนี้มันอย่างมาเลื่อมตลอดเลยวะ ขนาดแต่ว่าฝนตกมันยังเลื่อมอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห
หนุ่มน้อยเรานะครับ
กินน้ำก่อนน้ำเบลเลอร์นะ
ผมก็มีน้ำกินเพียบ <laughs> เอ้ย
มาละออกมาละ
ก็นึกว่าแต่เจ้าตัวก้นมานึกว่าหนุ่มน้อย
ลูกแหวนนี่ต่อติด
เป็นไงมันติดมันเนี่ย
มันแล้วก็แลนมันติดด้วย
เดี๋ยวเจอกันในกลุ่ม
ครับผม เดี๋ยว
ไปไหนเนี่ย อ๋อ
โอเค
ดูมาฝุ่นมัน <laughs> วันนั้นผมว่าจะแกล้งมันนะที่ลาน ถ้าสมมติผมว่าจะเอามือเนี่ยชุบน้ำโคลนแล้วก็แปะแปะแปะกลัวมันจะบ่นนะ <laughs> มันเช็ดอย่างดีล้างอย่างดีแล้ว เป็น เมื่อก่อนร่วมงานกันนะครับเขามาขับรถให้พ่อผมขับคันแดงนั่นแหละหนุ่มน้อยนะ ขับคันหัวแดงนั่นแหละ อ้าวเกียร์เฮียอะไรวะเนี่ยเอาชิบหายละเกียร์หนึ่งแล้วไปสี่ มัวพูดมาก จะบ้ารถขึ้นเนินตรงนั้นหน่อยหนึ่งหนึ่งแล้วโดดไปสี่พูดถึงว่าหนุ่มน้อยเมื่อก่อนขับคันหัวแดงนะโอ้ยมันเซียนเลยนะ ขับคันเจ้าคุณปู่นะหนุ่มน้อยนี่ขับเก่งมากเลยเมื่อก่อน ตอนแรกๆมาขับ FL10 สีเขียวนะครับ เดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยหนุ่มน้อยขับ FL10 สีเขียวก่อน ตอนแรกๆที่มาขับให้ผมนะ แล้วก็เปลี่ยนขึ้นคันหัวแดงนะครับ เปลี่ยนขึ้นเป็นคันเจ้าคุณปู่ ได้สักระยะหนึ่งก็ให้ขึ้นวอลโว่38นะครับ ก่อนที่จะเอาคันนั้นไปแปลงโฉมเป็น10ล้อแล้วก็หนุ่มน้อยก็ได้ แยกทางกันนะครับ <laughs> แกไป ตอนนั้นงานไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เลยแยกกันแยกย้ายกันนะครับ งานไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็บวกกับว่าผมทยอยขายรถด้วยนะครับ ก็เลยหนุ่มน้อยก็เลยแยกไปอยู่ทัศพล เสียดายเหมือนกันนะหนุ่มน้อยนี่ฝีมือโคตรดีนะครับแกเป็นคนขยัน คือขยันอ่ะสุดยอดอ่ะดูนกดิ ไม่ได้เห็นนกแบบนี้นานละ แต่แกล้งมันไหม มันไม่บินหนีเว้ย เว้ย นึกว่ามันจะบินหนี <laughs> นะครับก็เป็น เขาขยันอ่ะหนุ่มน้อยนะครับ เป็นคนขยันที่แบบ สุดยอดเลย ให้ไปงานที่ไหนไปหมดนะครับไม่มีเกี่ยงนะครับ เวลาไหนก็ได้นะครับ ขอไปนอนโรงโม่นะไปรอหินนะไป ใส่ขึ้นมากี่โมงก็ได้สบายนะครับ เรียกใช้ได้สบายหนุ่มน้อยนี่ยอดเลย เขามีธุรกิจส่วนตัวด้วยนะที่จริงแล้วอ่ะ นั่นไงมันจะใส่สายแล้ว มาจอดขวางอะไรอย่างนั้น ตอนนี้ไปอยู่กับเซดิวแล้วนะครับ เซดิวก็ take care ลูกน้องสุดยอดนะครับ อยู่ทัศพลนี่เหมาะกับเขาแล้วนะครับ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย เฮ้ยนี่มันรถธนชัยนี่หว่า700นะครับ เดี๋ยวคลิปแรกนี่ก็จะจบแล้วนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะเป็นคลิปแรกนะ <laughs> ไม่ได้มาเจอวิวแบบนี้แบบ คือผมมาปกติก็ถ้าไม่มาสายไปเลย ตะวันขึ้นเลยแล้วก็ออกเช้ามืดนะครับก็จะไม่ค่อยได้เห็น โมเมนต์แบบนี้นะครับหรือวิวสวยๆแบบนี้นะครับ พอมาทีก็ อย่างว่านะครับมาไม่สายไปเลยก็เช้ามืดไปเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอสภาพอากาศสวยๆแบบนี้เท่าไหร่ เช้าเริ่มต้นเช้าวันอาทิตย์ที่ดีจริงๆ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ